อยากเห็นผลเร็วต้องทำแบบนี้ค่ะ ไปบูชาของมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใช่ไหมคะทำยังไงดีเอ่ยให้เห็นผลเร็ว พิณมีเคล็ดลับบอกให้ค่ะ หลายคนนะคะใช้เป็นวิธีการท่องคาถาบูชา บางคนก็เอาของไปบูชา ไม่ว่าจะเป็นน้ำแดง ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ วันนี้พิณมีเคล็ดลับหนึ่งค่ะ ในการบูชานะคะ นั่นก็คือการอุทิศบุญค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ท่านไม่สามารถสร้างบุญได้ มนุษย์เป็นสิ่งเดียวค่ะ ที่สามารถสร้างบุญได้ ท่านมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจนะคะ ท่านอยากได้บุญค่ะ เพื่อทำให้ฤทธิ์เดชอำนาจของท่านมีมากขึ้นนะคะ วันนี้เราจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ลองใช้เคล็ดลับนี้ค่ะ ไปให้ก่อนนะคะ อุทิศบุญให้กับท่านนะคะ แล้วค่อยทำการขอค่ะ อย่าลืมค่ะ ใช้ใจความรู้สึกชุ่มๆเย็นๆก่อนที่จะทำการอุทิศบุญนะคะ ตอนนั้นจิตของเราจะมีกำลัง การที่เราส่งบุญด้วยจิตที่มีกำลังจะเห็นผลได้ดีกว่าค่ะ ดีกว่าจิตที่ไม่มีกำลังนะคะ จะทำให้การขอพรเห็นผลได้เร็วขึ้นค่ะ